ผมพาไปที่จังหวัดตากก่อนนะครับ จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลครับแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่วัดไผ่ล้อมตำบลระแหงอำเภอเมืองตากจังหวัดตากครับว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ปลัดจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับโดยมีพระมหากฤตชยา สุภาจาโรเจ้าคณะตำบลแม่ท้อหนองบัวใต้เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยเทคนิคตากกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองบัวใต้เข้าร่วมในพิธีครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อถวายความอาลัยในจังหวัดต่างๆ 76 จังหวัดนะครับ จัดทั่วท่วนกันเพื่อถวายอาลัยครั้งสุดท้ายนะครับ